ครับผมท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงพาพี่พาน้องมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อไสวเนาะหลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาอย่าลืมคุณพ่อไสวเด้อว่าสั่นบ่ลืมครับผมลืมบ่ได้เพราะว่ามี FC ใจบุญครับผมเพิ่นมีโชคมีลาภกับพ่อสมัยพ่อไสวแล้วเพิ่นก็ ฝากเงินมาให้พ่อซื้อยุกซื้อยาเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงก็ต้องมาหาคุณพ่อไสวมอบเงินให้คุณพ่อ มาติดตามเอาตัวเลขไปฝากพี่ต่อน้องน้ำครับผมท่านผู้ชม ฝันแม่นแห้งเด้ เข้าสองงวดซ้อนครับผมเพียงแต่ว่าบอก2 9ออก92บอก19ออก91ครับผมโอ้ยเป็นหยังจะฝันเป็นตัวกลับเนาะงวดนี้พ่อว่าฝันดี เข้าตรงๆละงวดนี้ว่าสั่นได้3โตจ้าๆเลย แต่ว่าสิเป็นเลขตัวใดชุดใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงเนี่ยพี่น้องไปฟังจากปากคุณพ่อไสวเองเนาะครับผมเนาะไปครับบ่บอกละยายห่างไปฟังชัดๆจากปากคุณพ่อไสวว่าเป็นเลข3ตัวที่ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ไปฟังชัดๆจากปากคุณพ่อเลย แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
โอ
สวัสดีครั้บพ่อไสวครับสวัสดีครับ
เออ
ครับสวัสดีครับพ่อไสว
ฝั
อืม
ครับ
นแม่นแห้งเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
โอ้ย
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะคือให้ FC เบิ่งนะคะคุณพ่อ
อืม
มันบ่แม่นว่าเขาแต่งวดที่ผ่านมาได้ต้องมี3ดาวแต่ก่อน
ค่ะ
อืม
ที่ แอดมินจะมาทายนี่พ่อเราก็บอก29แต่ว่าเพิ่นไปเสี่ยงโชคกันนะแต่มือเขาก็บอกว่าซื้อ92ลำนี้บ่เอาเพิ่นว่า
แม่น ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเป็นหยังจังมักเป็นเลขตัวกลับเนาะของพ่อเนาะ
ค่ะ
อืม
บอก29ออก92บอก 19ออก 91
สอง เทื่อซ้อนเลยนะล่ะ
ค่ะแต่ว่าซื้อก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
2-3 งวดซ้อนว่าซั่น
ของสามงวดซ้อนเนาะครับคุณพ่อเนาะ
เออ
ครับผม
เอานะครับผมกะงวดที่ผ่านมากะมี FC เนาะเพิ่นมีโชคมีดวงครับ คุณพ่อไสวครับผมเพิ่นก็ได้ฝากมาให้คุณพ่อซื้อยุกซื้อยานี่แหละครับผมซื้อกาแฟอมตินเนาะเป็นเงินจำนวนบ่หลายดอกครับ แต่ว่าก็ขอบบุญขอบคุณเด้อครับผมขอบคุณแทนคุณพ่อสมัยเด้อครับ FC เพิ่นฝากมาให้โอ้จักซื้ออีหยังล่ะซื้อเพิ่นก็ได้เนาะมันโดนแล้ว ฝากมาไว้โดนนั่นล่ะแต่พอเที่ยงเพิ่นได้เดินทางมาก็จะมอบให้คุณพ่อไสวอ่ะเนาะพ่อเนาะ
อืม
นี่ครับผมขอบคุณขอบคุณเด้อครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับสาธุ ให้รวยๆมันๆอีกงวดวันที่ 16นี้ครับ
งวดนี้ FC ทันทีฝากเงินมาให้ถือ3ตัวเด้อพ่อมันฝันดีแห้งอีกแล้วครับผม
อืม เออจะว่าเดี๋ยวยังให้ถืออยู่หรอก
ฝันดีต่องวดต่อวีค ฝันไว้จังไหนก็พ่องวดนี้
โอ้ยพญอพันไปลงกรุงเทพไปฝุ่น บัดโง่ขึ้นมาบานมาพอเขาไปหาเห็ดก็เลยอยากไปนำเขาแลนถามทาง แต่ละนางทางเมื่อบานทางไปสะผุนมีบ่ มีแล้วล่ะพ่อใหญ่เพิ่นว่าพูนทางย่างไปเจ้าของเห็นทางโอ้ยคือหมู่คือบ่ฐานเนาะว่าไปเลยๆโง่เจ้าของโง่กลับมาบาดนี้ มาเห็นเห็ดนั่นอยู่ในโฮมไผ่มันเป็นโฮมไผ่คือโฮมไผ่ป่านี่แหละ
ครับ
เออ เห็ดดอกเดียวอยู่หันโอ้ยยังมาออกดอกหนึ่งตัวเพราะว่า
เฮ็ดเนี่ยบอกครับพ่อ
คอยก็เคลียร์ออกเคลียร์ใบตองออกก็เต่าตัวนั้นมันสิมากินเห็ดอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่ อยู่ใกล้ๆกันบ่พอคืบสำใดเต่าน้อยตัวหนึ่ง
เต่า สิมากินเห็ด
เต่ากับเต่าบ่ใหญ่
คอยแป้น่ะออกแล้วว่า541 กับ451นะเลข
541 อ๋อ 541กับ นี่หยังก็พอ
451
5 451
โอ้ กราบขอโทษขออภัยเด้อครับผมท่านผู้ชม
คอยว่ามัน
มันอยู่ใน เอาเขียนไหม
541 กับ 451
เห็ดนี่มันก็เป็นหาแหละล่ะเต่าก็เป็นสี่
ครับ ครับผม
เต่าตัวหนึ่งเต่าน้อยบ่เป็นเต่าใหญ่เด้เต่าทอนี่แหละ
ก็เลยคิดว่ามันจะเป็นหนึ่ง
มันจะเป็นหนึ่งเขาก็เคลียร์ไปต้องออก
ครับ
เห็นเต่าหน่อยตัวหนึ่งหัว
541บ่ครับ
เต่านี่ก็สี่แล้วล่ะเปรียบเทียบแล้ว
ครับ
เต่าน้อยน้อยก็เป็นหนึ่ง เห็ดก็หาก็มันแล้วแต่มันสิออกจับใส่นะ541ก็ได้หรือ451ก็ได้
อืมจับกันอยู่ในนี้เนาะครับ
มันเป็นสั่น อยู่ในช่วงนี้ละ
ครับผม
เลขนั้น
พ่อไปหยังกรุงเทพให้ถามเนี่ยก่อน
โอ้ยบ่ฮู้ยังว่าจะคอยไปจังไดไปฮอดพูนลงฮอดกรุงเทพยังว่า ถามทางมา บ่เห็นคนนำทางบ่เห็นห้วยไผที่จะย่างไปจนเมื่อย บ้านนี้
บ่ความหมายของพ่อนี่จะไปกรุงเทพสิไปหยังสิไปหาทำงานรับจ้างหรือว่า
ไม่พออีกนายหนึ่ง บ่แม่นไปหาทำงานรับจ้างจักมันคือมันเห็นอเลิศอยู่พุ่นเลยอยู่กรุงเทพเลย ไปเห็นอยู่ในกรุงเทพมันแป้นมัน
ไปกองสลากอยู่บ่ครับคุณพ่อ
บ่ได้ไป
นึกว่าจะไปเอาเลขอยู่กองสลากมาให้พี่น้องเนาะ
ครับก็เลยกลับขึ้นมาใช้นอทางเมื่อบ้านตัวถามอีนาง
ครับ
พูดแล้วล่ะพ่อเพิ่นว่าเลี้ยวเจ้าของก็ย่างออกมาเห็นอุ้ยทางมันคือ เขียวหยงๆกูจะไปทางไหนน้อวะ
ออกมาจากกรุงเทพแล้วบ่พ่อ
ออกจากกรุงเทพแล้ว
มาเห็นป่าเห็ดเลย
บ่ทันได้ฮอดป่าเห็ดกำลังฮอดทาง อีน่ะมันว่าพูนพอทางต้องเส้นตัวนั้นเด้อมันว่า
อ๋อ ครับ
ก็มานำทาง มาฮอดเหลียวเบิ่งทางมันคือยาวแท้บ่แม่นดอกเจ้าของก็เลยกลับมาบ้านนี่กลับเขามาเลาะห้องมาพอ
อืม
อันนั้นห่มไผ่ เฮ็ดบ่ออกบ่นำนี่ตัวเพิ่นว่าเดี๋ยวเบิ่งประเทศเฮ็ดดอกหนึงพ่นผู้อยู่
อืม อ๋อ
โอ้นี่ได้เฮ็ดว่า ก็เลย มัน ขวดไม่ต้องออก
เอาไป
ขวดไม่ต้องออกก็เลยมาเห็นเต่าตัวนึงนี่อยู่ในนี่เต่าในแคมเห็ดนี่
อันนี้หมดของคนไปถอยไปถอยไป ไปถอย อยู่หันละ อ๋อ
มัน โอ้ยหมูมัวมันกินเห็ดตัวเพิ่นว่ามันสิกินเห็ดแต่ตัวนี่ว่า ก็เลยหูเมื่อ
ครับ โอ้แพ้พ่อเลยแปลให้เป็น541 541นี่หามาจากเห็ด
เห็ดแล้วล่ะ
เต่านี่มันมีสี่ขาก็เลยว่าคือว่าเป็นสี่คักแม่นบ่
เออ
หลักกะเต่าน้อย
มันที่ เต่าหน่อยหน่อยมันก็เป็นหนึ่งถ้ามันบ่ออก541จังซี่ก็มันออก451ไปสั่นหน้าเฮ็ดมันเป็น
อ๋อให้
ครับอันแล้วเบิ่งสามโตนั่นล่ะนั่น
หรือว่าไผบ่มัก3ตัวไข่ตัดเอา
เออ
5115 5445
เออนั่นล่ะ
หรือว่าอิหยังล่ะ
4114
1441จังซี่ครับผม
อืม
เอา2ตัวบ่มีให้ FC บ่พ่อ
หืม
2ตัวเดี๋ยวบ่มีให้ FC บ่
สองโตบ่
ครับ
มันแต่แล้วมันเห็นเท่านั้น มันบ่มีโตสิคิด สิแปะไปได้นะมันมีเฉพาะนะหันเลย
อ๋อ เอาตามนี่ละเอา 3ตัวนี่ละ
เออ เออ
พองวดก่อนมันก็ได้แค่2ตัวเอางวดนี่ละ3ตัวเนาะพ่อเนาะ
เออเออ
ให้เพิ่นได้มีเงินมีคำให้ FC ได้มีเงินมีคำ
ที่จังว่า
นี่ครับผมท่านผู้ชม
หันของมันคัก เนาะ
ครับครับเดี๋ยวผมขอสรุปก่อนเด้อครับผมท่านผู้ชม
กอด กอดกอดก็เป็นเก่าเด็กน้อยก็หนึ่งคอยว่าเก่าหนึ่งแล้วเลข
เนาะ
เห็นบอกคอยเว้าให้เจ้าฟัง
เขาชัดเลยเนาะพ่อเนาะ
เออเก่าหนึ่งครั้งแล้วมันเป็นเลขล่างสำนาว่าเจ้าได้บอกบ้านนี่แหละ
ครับ
เออ คอยพันมาซื้อหยังมาซื้อแต่หนึ่งเก่าวานนี่โอ้
แน่สี่ที่1 9งวดก่อนก็สี่ได้2
ย
9เป็นหยังล่ะคือบอกกลับ
เออ บ่ฮู้ว่างหันกับวางสองเก่ากับผู้สาวสองคนนอนเฮียงกันกอดให้แน่เพิ่นว่า
เออ
กอดก็เป็นเก่าว่านอนก็เป็นหนึ่ง สาวสองคนหนึ่งสองเก่าแล้วว่าใส่รุนแล้วแหละสองเก่าเก่าสองผันบ่ได้เอาโอ้ย
อันนี้ คุณพ่อเพิ่นบอกตั้งแต่งวดมันออก392กับงวดที่ผ่านมาครับผม
อืม ถ้าเบิ่งแต่มื้อแรงนะมื้อแรงหูโหลดมื้อแรง
392 นั่น ครับผม392คุณพ่อฝันว่ามีผู้สาวมานอนนำครับผมกอดแน่นอิงติ่ง2คน
อืม อืม
มันเลยออก92แต่พอเราสื่อแต่29งวดที่ผ่านมานี่เป็นเด็กน้อยครับผมคุณพ่อเรากอดใส่เอือกไว้อีกเพิ่นว่าเด็กน้อยมันก็ต้องเป็นหนึ่งพ่ออายุหลายก็ต้องเป็นเก้าเป็น1991แต่ว่าพ่อไปสื่อแต่19 บ่สื่อ91อีกคือเก่า
อืม อืม
ตอนงวดเพิ่นว่า
แต่ว่ามันบ่มีโศกมันก็เลยบ่ได้
3 ตัวละครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงทวนให้ฟังเนาะ พ่อเราฝันว่าได้ไปกรุงเทพครับผมปรากฏว่าไปแล้วจักที่ไปหยังกับบ่ฮู้คือกันมันบ่มีอีหยังก็เลยกลับมาจะกลับมาหาบ้านเจ้าของถามทางมาเขาเจ้าก็สี่บอกเจ้าละฟ้าเจ้าพ่อว่าบ่แม่นออกทางนี่เพิ่นก็เลยไปทางห้วย ไปทางห้วยไปเจอกอไผ่บัดนี้ไปเจอเห็ดครับผมเห็ดดอกหนึง
อืม อืม
อยู่ใกล้ๆเห็ดนั่นมีเต่าน้อยครับผมสิมากินเห็ดดอกนั่น
อืม
โอ้ยคล้ายๆว่าแม่นคือเลขเลยครับผมท่านผู้ชมเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเฮี้ยงกันไหลสายเลยพอเลยแปลให้เห็ดนี่คือหา
อืม
เต่านั่นมีสี่ขาได้เป็นสี่แต่ว่าเต่าน้อยมันเป็นหนึ่งก็เลยตีให้เป็น
อืม อืมเท่านั้นแหละคอยแป้จังซั่นแหละ
541ครับผม นี่เป็นความฝันของคุณพ่อไสวลองมาพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะก็ยังพอเที่ยงบ่ล่ะครับผมไผบ่มัก3ตัวกะตัดเอาครับผมหมุนเลนเอาเนาะ
เออ เออหมุนเหรียญเอา
5445ครับผม4114หรือว่า5115ถ้าใครในพ่อตัดเป็น2ตัวนี่พ่อสิมักตัวใดกูมูระหว่าง54
อืม
45 54 51 41
มันมักก็มักทั้งสองแหล้วทั้ง41 51
โอ้มาทั้ง41 51 อ๋อ
อืม
เอาเขียนให้เนี่ยแอดมินเฮาเขียนให้พอเราจังหน่อยเนี่ย5141เขียนลงให้เนี่ย พอเราตัดให้แล้ว ตัดเป็น5141ครับเพิ่นที่เพิ่นชื่นชอบเพราะว่างวดก่อนเพิ่นก็มัก19ครับผมก็ออกกี่ดีเนาะครับผมเนาะนี่ให้พอเราตัดให้แต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดว่า ตัดเอาต้องตัดให้เบิดว่าสั่นก็ต้องเอาหาซีน้ำก็ตัดเลยครับผมมาว่ากันเนาะครับผมเนาะอ่ะ สุดท้ายนี่ครับผมท่านใดมาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่เด้อครับผมซื้อ541ขอให้ถือ3ตัวตรงๆซื้อ51หรือว่า41ที่พอเราตัดให้ถือ2ตัวจังๆเนาะครับผมเนาะได้มีเงินมีค้ำกันสมุทุกคนร่ำรวยเงินทองครับผมพอได้เอาไปใส่หนี้ใส่สินเนาะครับผมเนาะถ้าเหลือก็ไปซื้ออยากซื้อกินเอามาว่ากันครับผม ท่านได้ชื่นชอบก็แคปหน้าจอยเบิ้งด้วยครับผมมักคอยจัดคัดให้เบิ้งพอความสนุกสนานเพราะเจ้าเองมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าแนวทางของงวดวันที่16กรกฎาคมให้ทุกท่านสุขสันต์หมานคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยค้าซอยขายครับผม ผู้ใดสังเกตแต่ว่าโอ้เห็นแต่เขาเจ้าขายเจ้าของนั่นไรแมงวันไววีอยู่ว่าสั่นลองหมูซ่าไปใส่เบิ้งครับสีพึ่งน้องช้างได้ไปแล้วขายของดีขึ้นแน่นอนครับผมท่านใดจะได้ไปซอยค้าซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมขอบคุณครับพ่อไสวขอบคุณครับ
ครับ
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา